ออปปี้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 ไอทีบ้านๆ
หลายคนเจอ บ้างไหมครับว่า เบอร์โทรใครไม่รู้เนาะโทรมาหา เรานะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนโทรมานะครับ บางทีมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ จะโทรมาหานะครับ โทรมาหาบ่อยมากบางทีนะครับ เนาะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ แอปพลิเคชันเขาเรียกว่า whoscall นะครับ ที่ช่วยทำให้ เรารู้ว่าใครเป็นคนโทรมาหาเรานะครับ งั้นก็ไปดูกันเลยเนาะนะครับ ไป ที่หน้าจอกันเลยนะครับผม นะครับ ก็มาเข้าสู่หน้าจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store เลยนะครับ นั่นนะครับ เข้าไปคำว่า แอป เป็นยังไงฮะ บล็อก พิมพ์ตรงนี้เลยนะแอปบล็อกการโทร นี่ก็จะขึ้นมา ตัวแรก นี่เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ กำลังดาวน์โหลดนะครับ เราไปสักพักนะครับ เขาบอกว่าแอปนี้นะใช้งานดีมากนะครับ แต่หลังๆมา เปลี่ยนโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์พัง พอ โหลดเรียบร้อยนะครับ ให้มากดตรงที่คำว่า whoscall นี่เลยนะ whoscall หรือ whoscall เนาะ ให้เก่งอังกฤษก็อ่านไปนะฮะผมไม่ค่อยเก่งนะ ในการเริ่มต้นนะครับก็จะมี นี่ฮะ เราใส่ใจสิทธิ์ของคุณนะครับ อันนี้ให้เราทำการยินยอมนะครับ แล้วก็ รับทราบนะฮะกดคำว่ารับทราบ นะฮะก็จะมีคำว่าตั้งค่าให้เป็นแอปเริ่มต้นนะครับ whoscall อนุญาตนะครับข้อความให้เป็นอนุญาตการโทรครับ อนุญาตการโทรครับอนุญาต ให้เข้าถึงรายชื่อผู้ติดต่อไหมอนุญาตนะครับ และล็อกอินผ่าน Google นะครับหรือ Facebook นะครับมี2อย่างนะครับ ผมจะทำการ ล็อกอินผ่าน Google นะ นี่ผมจะล็อกอินนะครับผ่าน Google ตรงนี้นะครับ ใครมี Facebook ก็ล็อก ใครเคยล็อกอินใน Facebook ก็ล็อกอินใน Facebook นะครับ ผมจะล็อกอิน ของ Google นะครับ ทำการตกลงครับ โอเค สักหน่อยนะครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ จากนั้นก็จะเข้ามาให้เราใส่เบอร์นะครับ ไปไหนก็ได้นะครับไปนี้ก็ได้นะ เรา OTP นะครับแล้วก็ กรอกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รอ การใช้งานแล้วก็จะมีคำว่า เริ่มต้นใช้ฟรี7 วันนะฮะ เรากดคำว่า เวอร์ชันฟรีนะครับเวอร์ชันฟรีเท่านั้นนะครับ ตรงเขียวๆข้างล่างนะครับเวอร์ชันฟรี ทีนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าใครเป็นคนโทรมา เข้าใจแล้วตรวจจับการ หลอกลวง ต้นใช้งานนะครับ ลง การสำรวจ มีอะไรบ้างนะค้นหา ไม่มีอะไรนะฮะก็กดทำการ ที่นั่นก็มี เพิ่มเติม ก็กดทำการกากบาทไปนะมันไม่มีอะไร ขออภัยนะ มีโคนะครับจะค่อยไปจัดการเรื่องโค นี่ครับพอเขาเข้าไปหน้า F แล้วนะ นี่นะครับพอกดเข้าไปหน้า F ก็จะมีการตรวจสอบ ทุกแพลตฟอร์มนะครับใครโทรมาบ้าง นี่ฮะเป็นรายชื่อ นะครับรายชื่อของใครบ้างที่โทรมา นี่นะเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ตลอดเลยนะครับ ค้นหาแอปอะไรที่น่าสงสัยนะครับกดโอเคตกลง นะครับ นะครับ เป็นไงกันบ้างเนาะนะครับ ลองไปโหลดลองดูนะครับ นะเผื่อไม่รู้ว่าใครโทรมานะครับโอเคนะครับ ถ้าชอบเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามภาษาอังกฤษ Subscribe และกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ